วันที่ห้างไม่มีคนนะครับ ดูสิครับ มีแต่บันไดเลื่อนและคนเลือนลางมากเลย เงียบกริบเลยครับ ตรงนี้ก็คือพันทิพย์เก่านะครับ ตอนนี้เป็นห้างอะไรไม่รู้แล้ว ไม่มีคนเลยครับ เงียบมาก กริบ กริบเลยครับ เงียบกริบกริบ มีแต่ตึก เงียบกริบจริงๆครับ เนี่ย มีพิซซ่าอยู่ครับ กริบกริบ